ผมศิริศักดิ์อุดมญาตินะครับ ชื่อเล่นชื่อโต้ มีแทรกเตอร์ แอล สี่สิบ นะครับ แล้วก็ ดี สี่เจ็ดศูนย์ สองตัว ดูแลรักษาก็มีเช็คปรับปรุงตอนเช้าอะครับ ตรวจพวกน้ำระบบน้ำหล่อเย็นน้ำมันเครื่อง คือวันนั้นนะครับผมไป ซื้ออะไหล่ที่ศูนย์บริการครับ แล้วน้องที่ขายอะไหล่ที่ศูนย์บอกว่าอะไหล่หมด ผมก็เลยไปเจอ KubotaStore ที่น้องเขาแนะนำในเว็บ แล้วผมก็เลยลองสั่งดู น่าจะเป็นอะไหล่จำพวกลูกปืน ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แค่เข้าไปในหน้าเว็บของ KubotaStore ครับ ก็มีชิ้นส่วนรายละเอียดอะไรโปรโมชั่นอะไรอยู่ข้างในเราก็เข้าไปคลิกเลือกดู อยากให้เพิ่มอะไหล่ในรายการของ KubotaStore ที่เป็นอะไหล่หนัก ก็พวกฝาไฮดรอลิกครับผมเสื้อเกียร์ชุดคานหน้าประมาณนี้ครับ คือมันง่ายมันเร็ว ครับผมแล้วก็เลือกได้ สั่งวันนี้รับของพรุ่งนี้ครับ รับของที่หน้าบ้านเร็วมาก